คุณตั๊กกับคุณเบียร์เนี่ยก็คือข้อหาพรบคอมที่พูดไปแล้ว นะนำเข้าข้อมูลเท็จนะครับ เป็นเพียงข่าวลือว่าจะมีการออกหมายเรียกหมายจับนะฮะ ส่วนจะออกจริงไม่จริงก็รอดูแล้วกัน <laughs> คดีแบบเนี้ย เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับมันไม่นานแล้วครับเร็วก็ไม่ต้องห่วงครับ นะส่วนอีกอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสอบสวนกลางนะครับเหมือนกันก็คือเขาเรียกอะไรปคบตำรวจคุ้มครองผู้บริโภค เรียกภาษาชาวบ้านแล้วกันผมยังไม่รู้แม่งชื่อเต็มว่าอะไรเลยภาษาชาวบ้านก็คือ ตำรวจปคบตำรวจคุ้มครองผู้บริโภค ถ้ามีผู้ประกอบธุรกิจหลอกลวงผู้บริโภค ก็จะมาแจ้งความนะครับก็อยู่ที่ นะ สอบสวนกลางนะครับแถวแถวแดนเนรมิตเก่า แถวแถวลาดพร้าวเนี่ยอันนี้ก็น่าเชื่อว่าน่าจะมีการยื่นคำร้องออกหมายจับคดีฉ้อโกงประชาชน นะอาจจะเสริม นะ โฆษณาเกินจริงเข้าไปหน่อย แล้วก็เรื่อง เขาเรียกอะไรฉลากนะ ผมจะเรียกเป็นสลากกินแบ่งอยู่เรื่อยนะเรื่องเกี่ยวกับฉลากเนื่องจากสินค้าที่ขายเป็นเรื่องทองรูปพรรณ ก็ต้องมีการทำตามกฎหมายต้องมีการแจ้งอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามนะฮะเมื่อไม่มีการแจ้งเรื่องน้ำหนัก ราคาทองอะไรต่างๆนะครับให้ชัดเจนก็อาจจะโดนอีกอีกอีกสองข้อหา นะครับแหล่งข่าวประมาณนี้นะ นะครับส่วน นะคุณตั๊กกับคุณเบียร์ ก็มีหน้าที่ต้องเข้ามอบตัว นะครับแต่ไม่รู้ว่า จะทันได้มอบตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่าสองหน่วยงานนี้ก็เร่ง นะยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายเรียกหมายจับเนี่ยนะครับกระดูกอ่ายื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับเนี่ย ก็คงจะพูดง่ายก็ไม่รู้ใครจะจับได้ก่อนอะไรทำนองนี้นะแหล่งข่าวเขาว่านะ อาจจะไม่จริงก็ได้ที่ผมพูดเนี่ย <laughs> นะครับแหล่งข่าว นะครับมีคนบอกอะไรเนี่ยเก่งจังเลยพี่ตูนอ๋อ นะครับอืมนะครับนะนะฮะ นะพี่ตูนเพียรทำดีทำดีเยอะๆนะครับพี่ตูนนะครับนะเอ่ยชื่อให้หน่อยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดอาจจะไม่จริงก็ได้ก็เดี๋ยวรอวันนี้พรุ่งนี้ไม่เกินวันอังคารเนี่ยก็รอดูนะครับว่าจะมีการออกหมายจับจริงไหมแต่แหล่งข่าวที่ผมได้มาประมาณนี้ไม่ยืนยันนะครับ นะครับก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนจะเข้าไปจับก่อนยังไงใครจะสร้างผลงงผลงานนะครับระหว่างอ่าเอาเสียงหายนะครับ เอาไม่มีเสียงนี่แหละอ๋อเอาเอาเอาเสียงหายกันแล้วโอ้เสียงหายบ่อยจัง นะครับเอามายังครับเสียง อ่า เอ่อ เมื่อกี้ยายป้าไลฟ์พูดถึงพี่เดอ๋อไม่มีอะไรนะครับ ขายป้าป้าอะไรครับป้าประตูน้ำนะครับรู้จักกันดีครับ นะครับพี่ลีน่าเป็นคนน่ารักนะมีใครบอกนะมายังเสียงนะอ๋อเสียงชัดนะ นะครับนะอืม อืมนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็คืออาทิตย์หน้าน่าจะประมาณนี้ นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับนะครับก็คือเล่าความคืบหน้านะครับ นะครับเล่าเล่าความคืบหน้าประมาณนี้ส่วนเคนโดก็รวบรวม ผู้เสียหายไปพบพนักงานสอบสวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ก็ก็ประชาสัมพันธ์ใคร ที่ได้รับความเสียหายก็ประสานงานที่เพจ Facebook ของเคนโดแล้วกันนะครับ นะครับใครได้รับความเสียหายก็ไปนั่นนะครับเฉพาะคนที่รับความเสียหายนะ ถ้าคนไหนไม่ได้รับความเสียหายนี่ก็ นะครับไม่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 ต้องไปไปแจ้งความนะเดี๋ยวจะกลายเป็นแจ้งความเท็จไปเอาเฉพาะคนที่ได้รับความเสียหายโดนหลอกโดนโกงจากแม่ตั๊กหรือป๋าเบียร์นะเฉพาะคนที่ได้รับความเสียหายนะถ้าไม่ได้รับความเสียหายก็ไม่ต้องไปแจ้งความนะเดี๋ยวจะกลายเป็นแจ้งความเท็จไปก็เอาเฉพาะคนที่ได้รับความเสียหาย เพราะแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยเขาขายของมานานแล้ว นะครับขายของมานานหลายปีแล้วเพราะฉะนั้น มันก็มีทั้งขายจริงขายเท็จขายปลอมขายอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้รับความเสียหายไปแจ้งความแต่ถ้าไม่ได้รับความเสียหายก็ไม่ต้องไปแจ้งความนะเพราะว่าคำว่าผู้เสียหายคือบุคคลผู้ได้รับ ความเสียหายจากการกระทำความผิดทางอาญา นะครับเฉพาะคนที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดทางอาญาไปแจ้งความประสานงานเคนโดต่างจังหวัด ตำรวจเขาแจ้งมานะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับตำรวจก็ให้แจ้งความทางออนไลน์ไม่ต้องมาเองหรือจะแจ้งความที่ตำรวจท้องที่ในต่างจังหวัด แล้วก็ ส่งรายงานประจำวันมายังปคบ หรือนะครับหรือปทอะไรก็ว่ากันไปหรือจะส่งไปที่เคนโดก็ได้รวบรวมไม่จำเป็นนะครับอยู่สุราษฎร์เนี่ยเดินทางมากรุงเทพอยู่เชียงใหม่มันไกลไปอยู่อุบลอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เรียนให้ทราบเฉพาะผู้ที่ได้รับความเสียหายส่วนใครที่พอใจในการซื้อสินค้า จากคุณตั๊กคุณเบียร์อันนั้นก็ไม่ต้องแจ้งความเพราะคุณไม่ได้รับความเสียหายนะครับก็ ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับนะครับนะก็รายงานให้ทราบนะครับ นะครับช่วยกันเปิดการเปิดการมองเห็นให้พี่เดย์ด้วยการกดแชร์กดไลค์ เคาะนู่นเคาะนี่อะไรให้หน่อยนะครับก็กราบขอบพระคุณนะเข้ามาเยอะนะ ก็จะจะให้ความรู้กันนะครับ เดี๋ยวประมาณช่วงเที่ยงๆก็จะมีนักข่าวหลายสำนัก นะครับติดต่อมานะครับตอนเที่ยงเนี่ยก็อาจจะมีนักข่าวหลายสำนักมาพบผมที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ที่รามอินทราห้าสองทับหนึ่งนะน่าจะมีหลายสำนักติดต่อมาแล้วนะครับ ก็จะมาถามเรื่องข้อกฎหมายความคืบหน้าคดี คุณตั๊ก นะครับแล้วก็พ่อเบียร์นะครับผมก็พอจะรู้ข้อมูลอยู่บ้าง นะนิดๆหน่อยๆไม่มากหรอก นะเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าคดีเนี้ยเนี่ยก็คือเรื่องคดีเนี่ยก็ขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจนะครับ ประเด็นต่อมานะครับที่นักข่าวให้ความสนใจและพี่น้องสนใจคือ กรณีแม่ตั๊กไปนั่งกินข้าวกับตำรวจประมาณสักสองคน เจ้าของโรงงานผลิตอาหารเสริมอีกหนึ่งคน นะครับก็เป็นห่วงเจ้าของโรงงานผลิตอาหารเสริมเนี่ยไปนั่งคุยกับแม่ตั๊กกลัวเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะจะไม่กล้าไปจ้างผลิต นะครับพอเขารู้ว่าเป็นใครก็อาจจะกลัวนะครับนะครับมีเจ้าของโรงงานคนหนึ่ง ตามภาพนะ นะผมคงไม่ต้องบอกว่าเขาชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวเขาเสียหายนะครับดูตามข่าวเนี่ยก็มีเจ้าของโรงงานผลิตพวกอาหารเสริมหนึ่งคน เจ้าของโรงงานผลิตอาหารเสริมหนึ่งคนนะครับอีกสองคนเป็นตำรวจชั้น ระดับหมวดร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทคนหนึ่งนะครับรู้สึกจะอยู่ที่ปคบก็หน่วยงานที่มีหน้าที่ดำเนินคดีกับคุณตั๊กกับคุณเบียร์อยู่ที่นั่น แต่ไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะถึงขนาดจะไปวิ่งเต้นล้มคดีอะไรนะครับยศแค่ระดับหมวด นะนะครับอีกคนหนึ่งเคยอยู่ปคบแล้วก็ย้ายไปอยู่ นะครับสอทตำรวจตำรวจพวกไซเบอร์อะไรพวกนี้แหละตำรวจสอทที่ที่จะออกหมายจับเรื่องพรบคอมคนนั้นยศรองผู้กำกับ นะนะยศรองผู้กำกับนะครับ นะนั่งกินข้าวกับ คุณตั๊ก มีคนถามว่าเอ๊ะคุณตั๊กนั่งกินข้าวกับตำรวจจะทำให้คดีสั่งไม่ฟ้องหรือเปล่านะครับคืออย่างนี้การนั่งกินข้าวกับตำรวจไม่ใช่เรื่องแปลกครับผมก็กินข้าวกับตำรวจบ่อยนะ นะครับนะนะครับนะเป็นเรื่องปกติ นะการมีเพื่อนเป็นตำรวจหรือเพื่อนเป็นทหารนักการเมืองเป็นเรื่องปกติการกินข้าวเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่มันจะไม่กับปกติต่อเมื่อเพื่อนเหล่านั้น ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดเช่นไปช่วยคุณตั๊ก นะครับไปช่วยวิ่งเต้นล้มคดีอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะแต่ผมเชื่อมั่นนะครับ ในตำรวจปคบเนี่ยผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็บอกว่า สอบสวนกลางปคบเป็นที่พึ่งของประชาชนเพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับนะตำรวจที่ไปนั่งกินเนี่ยของปคบยศแค่ระดับหมวด นะเขาน่าจะรู้จักกันมานานแล้วธรรมดา คนมีตังกับคนมีกฎหมายอยู่ในมือนะ นั่งกินข้าวกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกอีกคนหนึ่งมีเงินอีกคนนึงมีกฎหมายอยู่ในมือสามารถให้คุณให้โทษ กับคนมีเงินได้นั่งกินข้าวกันก็คบกันก็วินวินน่ะนะ เอาตรงๆอ่ะ นะครับนะนั่งกินข้าวเหมือนคนหนึ่งเป็นทนายคนเป็นตำรวจอีกคนอัยการนั่งกินข้าวกันน่ะ ทุกคนได้ประโยชน์หมดอ่ะทนายก็รู้จักตำรวจคดีก็ง่ายตำรวจไปรู้จักอัยการก็ง่ายกันหมดแต่ว่าหมายถึง ถ้าเป็นการกินข้าวรู้จักกันปกติก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดว่า นะเอ่อคนมีเงินแม่ค้าออนไลน์ไปนั่งกินข้าวกับตำรวจ ซึ่งมีหน้าที่ในการ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ คุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็อีกหน่วยหนึ่งก็มีหน้าที่ในการที่จะดำเนินคดีพรบคอมไปนั่งกินข้าวกัน นะครับมันก็ ถามว่ามีประโยชน์มีประโยชน์นะครับนะมีมีมีปัญหาก็ยกหูคุยกันได้เออเออตอนนี้หนูมีปัญหาแบบนี้พี่อยู่ปคบอ่าอ่ามันมันมีอะไรช่วยไหมอ่าอันนี้ก็อ่าพรบคอมมีอะไรช่วยไหมคืออ่าปรึกษาหารือมันก็เป็นไปได้ แต่ว่าอย่าไปมองแบบในแง่ร้ายทีเดียวอาจขออนุญาตมองกลางๆให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับที่เขาไม่มีโอกาสได้ ชี้แจงแถลงข่าวก็คือแม่ตั๊กหรือคุณตั๊กเนี่ยก็อาจจะคบตำรวจไว้เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันอะไรมันเป็นไปได้ หรืออาจจะใช้ในการวิ่งเต้นหรืออะไรมันมองได้หมดแต่ว่า ก็อย่าเพิ่งไปเขาเรียก ใส่ความใส่ร้ายเขาอันนี้ก็ฝากนะฮะ นะก็มองกลางๆอ่ะ นะแต่ว่าในโซเชียลก็จะมองไปในทางว่าเฮ้ยมีพวกมีตำรวจใหญ่คอยดูแลแบ็คใหญ่แบ็คโตมีอย่างนี้คดีหลุดแน่เอาก็ว่ากันไปก็เป็นความเห็นของพี่น้องประชาชนพี่น้องจะมองไปทางไหนล่ะครับ นะรายการพี่เดเนี่ยเป็นรายการให้ข้อคิดทางด้านกฎหมายเศรษฐกิจการเมืองก็มองกลางๆนะครับนะก็มองดูว่าโอเคว่า จะมองว่าเขามีเส้นก็ได้แต่ว่าเขามีเส้นเขาใช้เส้นในทางที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า นะถ้าใช้เส้นในทางที่ผิดกฎหมายที่ผ่านมาทางตำรวจอัยการก็ซวยไปแล้วไปดูคดีบอสอีกนะบอสเครื่องดื่มชูกำลังชนตำรวจทองหล่อตายอัยการก็ถูกฟ้องตำรวจก็ถูกฟ้องถ้าสมมุติว่ามีพยานหลักฐานว่าไปมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ต้องหานะ นะครับผมก็ยังไม่ได้ข่าวนะครับผมถามไปยัง พรรคพวกที่ปคบเนี่ยก็ไม่มีนะครับ ว่าตำรวจที่นั่งอยู่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ แทรกแซงคดีไม่มีปท สทก็ไม่มีนะครับว่ารองผู้กำกับที่นั่งกินข้าวกับ ทางคุณตั๊กเนี่ยยังไม่ได้มีส่วนเข้าไปไปวิ่งเต้นเคลียร์คดีอะไรนะครับ นะ นะครับแต่การที่ นะครับ คุณตั๊กไปรู้จักตำรวจมันก็ดีนะ นะครับดีสำหรับตัวเขานะจะดีสำหรับประชาชนหรือไม่อีกเรื่องนะครับพอดีเขาเขาก็สามารถที่จะปรับปรึกษาหารือว่าเอ้ยคดีแบบนี้เป็นยังไงรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างมันมันเป็นไปได้หมดอ่ะ การมีพรรคมีพวกในเมืองไทยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับนะใครพรรคมาพรรคพวกเยอะก็เป็นไง มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ง่ายอ่ะเพราะประเทศไทยมันเป็นระบบอุปถัมภ์อ่ะพวกใครพวกมังไม่ต้องอะไรใครจะเป็นผบตรคนใหม่อ่ะผมถามอ่ะ คุณอาวุโสอันดับหนึ่งเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะได้เป็นนั้นคุณดูที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่คนอาวุโสน้อยสุดได้เป็นหมดเพราะเขามีตั๋วมีเส้นมีพวกหรือเปล่า ถ้าไม่มีเส้นมีพวกมีตั๋วคุณไม่ได้เป็นหรอกสมัยนี้เขาไม่ได้ดูความรู้ความสามารถเขาดูว่าไอ้คนนี้เป็นคนของใคร นะเด็กใครอะไรมากกว่าอันนี้คือความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ เพราะฉะนั้นบ้านเมืองเราก็ยังไม่ได้เจริญก้าวหน้าไปถึงไหนก็เพราะอย่างนี้ นะครับนะยิ่งรู้จักนักการเมืองเยอะมันก็เคลียร์ง่ายอย่างคดีระดับคุณคุณตั๊กอะนะคดีคุณตั๊กคุณเบียร์เนี่ยผมโพสต์ไปแล้วบอกว่าถ้าสมมุติเขามีคดีความเนี่ยข่าวใหญ่โตขนาดเนี้ย คนแรกที่เขาจะโทรศัพท์หานะ ผมว่าน่าจะเป็นตำรวจ นะแล้วก็น่าจะเป็นนักการเมืองนะครับเพราะอะไรเงินเขาเยอะคุณตั๊กเงินเยอะรถคันละสี่สิบกว่าล้านธุรกิจเป็นพันล้านซื้อทองทีสองสามร้อยล้านถ้าเขามีคดีความนะเขาไม่ปรึกษาทนายหรอก นะ นะครับทนายนี่เอาไปใช้นู่นในชั้นศาลนู่นยังไม่ขึ้นศาลก็ไม่จำเป็นต้องมีทนายเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมโพสต์ไปที่ เฟซบุ๊ก อ่ะ เป็นเรื่องจริง นะคนระดับคุณตั๊กมีตังมีเงินทองเยอะแยะ นะนะครับมีเป็นหลักพันล้านนะตามที่เป็นข่าวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนแรกที่ต้องโทรหาคือตำรวจ ที่เขารู้จักความความเชื่อของผมเองนะนะอันนี้เป็นเป็นความเห็นผมส่วนตัวเขาอาจจะไม่ทำแบบผมก็ได้ <laughs> เขาต้องโทรหาตำรวจแล้วก็ตำรวจก็น่าจะมีความรู้มี ข้อมูลอะไรต่างๆที่จะให้คำแนะนำที่กับเขาได้ที่เป็นประโยชน์ คนที่สองคือนักการเมืองถ้าเขารู้จักรู้จักนักการเมืองยิ่งเป็นนักการเมืองที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เนี่ย เป็นไงโอ้โห นะครับคดงคดีอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับเขาผมคิดว่านะเงินทองเยอะขนาดนี้ก็ติดต่อนะครับนักการเมืองที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ นะครับนะและคดีประเภทนี้คดีประเภทไลฟ์สดขายของหลอกลวงประชาชนโฆษณาเกินจริงอะไรพวกนี้ เราไปดูคดีเก่าๆนี่ไปถามเคนโดดูส่วนใหญ่ศาลก็ไงรอการลงโทษ นะเพราะฉะนั้นช่องทางในการที่เขาจะ ไม่ต้องติดคุกเนี่ยเอากันตรงๆเลยนะดูจากคดีเก่าๆเนี่ย ไปถามเคนโดเดี๋ยวเมื่อวานนี้คุยกับเคนโดบอกว่าเนี่ยคดีเก่าๆเนี่ยพอเขาจ่ายตังอะไรต่างๆเนี่ย ก็มีการสั่งฟ้องอะไรต่างๆแต่สุดท้ายก็รอการลงโทษ นะครับนะเพราะว่าถึงแม้จะเป็นฉ้อโกงประชาชนเนี่ยยอมความไม่ได้ แต่ศาลลดโทษได้ คดีที่ผมทำเนี่ยผมฟ้องอ่าสสฝ่ายรัฐบาลอดีตสสฝ่ายรัฐบาลน่ะ ฉ้อโกงประชาชนสองคดีเขาจ่ายเงินคืนหมด นะครับโจทยื่นคำร้องถอนฟ้องศาลไม่อนุญาตเพราะเป็นการฉ้อโกงประชาชนสุดท้ายศาลรอการลงโทษไม่ต้องติดคุก เพราะฉะนั้นคดีของอคุณตั๊กกับคุณเบียร์เนี่ย ผมกลัวว่าสุดท้ายตอนจบจะเป็นอย่างเงี้ย จะไปแนวๆเนี้ยอันนี้คือเทียบเคียงจากคดีดังๆที่เป็นข่าวใหญ่โตแบบเนี้ย นะไม่อยากจะบอกว่ายี่ห้ออะไรอะนะเคนโดรู้ดี นะเมื่อวานนี้คุยกับเคนโดนะ นะครับแต่คดีคดีที่น่ากลัว สำหรับคุณตั๊กกับคุณเบียร์คืออะไรนะเรื่องสรรพากร อันนั้นนะแม่งน่ากลัวไอ้พรบคอมฉ้อโกงประชาชนอะไรต่างๆพวกเนี้ยรับสารภาพรอการลงโทษอะไรเนี่ยมันมีโอกาสเยียวยาผู้เสียหายอะไรไปเลิกแล้วเลิกลากันไปกดปุ่มเล่นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบที่แม่ค้าออนไลน์เขาว่ากันนะ บางคนทำกล่องสุ่มติดคุกไปแล้ว นะทำกล่องสุ่มติดคุกไปแล้วออกจากคุกมาก็ไลฟ์สดได้เหมือนเดิมคนก็ยังไปสั่งซื้อไปไป ซี เอฟ ไป F เหมือนเดิมคือคนไทยลืมง่ายไง สักพักก็ออกมาก็ไป F ขายของ F ขายของตัวเองไม่พอยังมีคนจ้างไปจ้างไปจ้างไปขายของอีก คือคนไทยลืมง่ายอ่ะนะฉ้อโกงประชาชนบ้างหลอกขายของบ้างออมทองบ้างกล่องสุ่มบ้างเหมือนเดิมคนไทยลืมง่ายแป๊บเดียวก็ลืมแล้ว เพราะวันๆจะมีข่าวดราม่าใหม่ๆมาคนไทยก็ลืมอันนี้ผมผมเรียนให้พี่น้องประชาชน ทราบ เพราะฉะนั้นคดีที่คุณตั๊กกับคุณเบียร์กลัวคือ คดีหลบเลี่ยงภาษีโอ้โหแม่งหนักครับ